สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Vios Gen สอง นะผมจะมาติด สอง งานนะครับจะมีติดฟิวส์แทปใส่กล้อง หนึ่ง งานนะครับแล้วก็จะมีเดินไฟ สอง เท้าอีก หนึ่ง งานนะคันนี้นะครับพี่เจ้าของรถเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับคันคันนี้รอบนี้มารอบที่สองละ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรกันนะปัญหาคือพอใส่ตัวพี่เขาติดกล้องมาแล้วแล้วก็ใส่ไอ้ตัวเนี้ยครับแล้วเวลารถเขย่าแล้วมันชอบหลุดนะเพราะว่าอันนี้มันใหญ่ไปนิดนึง พี่ก็เลยบอกว่าแก้ปัญหาง่ายๆเลยก็คือ นี่ครับใส่ฟิวส์แทป แล้วก็หลบสายมันเข้ามาข้างในเลยเดี๋ยวผมจะติดให้นะกล่องฟิวส์อยู่ด้านล่างนี่นะครับ อยู่ด้านล่างนะ อ่าผมจะให้ดูนะนี่กล่องฟิวส์อยู่ด้านล่างเห็นไหม เห็นไหมเห็นฟิวส์ไหม นี่นะ เรามันจะมีแผ่นปิดฟิวส์อยู่นะครับนี่ เราถอดแผ่นปิดฟิวส์ออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่กับฟิวส์ที่เป็นฟิวส์ที่จุดบุหรี่นะครับเดี๋ยวหาก่อนนะมันน่าจะอยู่ล่างๆ เอ ซี หก นี่ตัวนี้ครับสิบห้าแอมป์ตัวนี้ สิบห้าแอมป์ตัวเบอร์ที่ยี่สิบสามนะครับอยู่กับ เจ็ดจุดห้า นะ เห็นไหม เราเราไล่ดูเลยนะครับอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็จะมี โล่งตัวหนึ่งแล้วก็สิบห้า เจ็ดจุดห้า แล้วก็แล้วก็โล่งนะครับก็จะพูดง่ายๆไม่มีฟิวส์ตัวหนึ่ง สิบห้า เจ็ดจุดห้า คือวิธีการไล่ฟิวส์อ่ะเราก็มาลองดูตามนี้นะครับบางทีมันมองไม่เห็นนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปพาลงไปดูนะว่าเราจะดึงตรงไหนนะอ่ะอย่างที่ผมบอกนะเห็นเห็นเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม มี เห็นไหม นี่นี่นี่ปลายนิ้วผม เห็นไหม เจ็ดจุดห้า แล้วก็สิบห้าเนี่ยคู่นี้แหละเนี่ยเพราะว่ามันว่างแล้วก็สิบห้า เจ็ดจุดห้า แล้วก็ว่างเห็นไหมเพราะนั้นสิบห้าแอมป์ตัวนี้ นะมันจะเป็นฟิวส์ที่จุดบุหรี่เดี๋ยวเราค่อยดึงออกเดี๋ยวเราประกอบเสร็จก่อนเพราะว่าผม หลายครั้งแล้ว ดึงออกก็ลืมว่าจะเสียบตรงไหนนะต้องมานั่งไล่อีกเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเสียบเราดึงออกแล้วเราเสียบเลยเราจะได้รู้ว่าตรงไหนนะครับอ่ะมาอ่ะโอเคนะอันนี้ฟิวส์แทป นะครับแล้วก็สายกล้อง เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้น สายกล้องเดิมก็เดินมาผมตอนแรกผมขี้เกียจย้ายนะพูดตรงๆเลยผมก็ดึงสายมามันอยู่ตรงนี้ มันไกลไปนี่ผมก็เลยย้ายมาเนี่ยสายเหลือบานเลยแต่เราเหน็บเหน็บไว้ตรงนี้ได้เราได้ไม่ต้องต่อสายนี้นะตัวปลั๊กเนี่ยอันนี้ตัวปลั๊กกล้องเดิมนะครับเสียบเข้าไปนี้แล้วก็อย่าลืมว่าเทปพันนะเดี๋ยวกระแทกกระแทกหลุดนะ แล้วก็ สายกาวเนี่ยผมย้ำห่วงผมย้ำห่วงแล้วแล้วผมก็ลงกาวไว้ตรงนี้ นะครับ ส่วนฟิวส์แทปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการถอดกันอย่างที่ผมบอกนะถอดทิ้งไว้เดี๋ยวลืมนะอันนี้ผมใส่ฟิวส์รอไว้แล้วอันนี้ก็คือฟิวส์ไปกล้องนะครับสิบแอมป์นะเดี๋ยวเราจะสิบห้าแอมป์ของเดิมเขามาใส่ตรงนี้นะ อย่างที่บอกนะครับเคยอธิบายไปแล้วนะว่าฟิวส์ฟิวส์แทปเขาทำงานยังไงนะ ถามว่าใส่ฟิวส์แทปไป tap กับที่เดิมมามันจะมีปัญหาไหมเดี๋ยวผมไปหาคลิปอีกอันนึงมาให้ดูนะโอเคนะอ่ะมุดเข้าไปที่เดิม ตรงไหนวะเมื่อกี้อ่านี่นะ ตัวนี้นะเห็นไหมสังเกตสีนะครับเขียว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 ว่างแล้วก็สีน้ำเงินเห็นไหมสีน้ำเงินคือสิบห้าแอมป์เดี๋ยวเราจะดึงสีสีน้ำเงินออกก่อน เวลาผมดูในกล้องผมก็ตาลายลายนะ ตัวนี้ นี่ ถ้าไม่มีครีมที่ดึงฟิวเขามีนะครับนี่ออกมาแล้วเห็นไหม จำไว้นะว่าข้างกับข้างข้างกับตัวเจ็ด เจ็ดจุดห้านะ อ่ะผมเอาใส่กับไอตัวฟิวส์แทปนะ ปึ๊บ นี่นะครับใส่แล้วนะแล้วก็เสียบถามว่าจะเสียบข้างจะเสียบข้างไหนเสียบข้างไหนก็ได้ครับเอาให้มันแน่นพอ ไม่ต้องซีเรียสว่าจะเป็นข้างไหนนะแต่ว่าต้องแต่ว่าที่เน้นเลยก็คือต้องให้มันแน่น เรียบร้อย อ่ะ นี่นะครับเห็นไหมออกมาอย่างนี้ละเสร็จแล้วเส้นเนี้ย ดึงลังๆขึ้นมาหน่อยแล้วก็เอา cable tie รัดคล้องไว้ไม่ให้เขาหลุดง่ายนะครับ อ่ะแล้วก็ชุดนี้เราก็เก็บอันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราลองกันก่อนนะว่ากล้องจะติดไหมนะ กล้องติดละไฟมาละ เห็นไหม อ่ะเราดูที่เราดูที่ตูดเขาครับตูดเขาไม่รู้มีไฟไหมนะ นี่ตูดเขามีไฟอยู่ โอเคไฟมาแล้วจบ ที่เหลือเราก็แค่เก็บครับ นะสำหรับงานกล้องก็มีเท่านี้นะเดี๋ยวงานต่อไปผมจะติดไฟสองเท้านะครับฝากติดตามอีกคลิปหนึ่งนะ